สวัสดีครับ พี่น้อง FC บ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายครับมือนี้สิพามา เยี่ยม ครับ ขอควาย งามครับผม อยู่ทางอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวสิ พามาเบิ่งเลยอ๋อพอเจ้าของเพิ่นผู้ดีครับผมอ้าวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับซื้อยังครับพี่
อ่าสวนรถครับผมครับผมคือเรียนสวนรถครับ
กู้ควายงามคักเนาะ
ครับผม
ควายตัวนี้มาแต่ไสนะครับ
เอ่
พอที่เราให้ฟังหน่อยบ่
ควายตัวนี้สายเลือด ควายบ้านๆครับผมแต่ว่าเขาพัฒนาเอาจากไอพอพันธุ์ของ เพชรอุบลจากไอพอนีกุยนะครับผม
มาจากทางพ่อใหญ่กุยนะครับ ฟาร์มใหญ่ของเฮาเองครับทั้งตะการพืชผล
แม่นครับผม
มันเป็นจังไหนนะครับลอง เป็นอย่างคือ มัก ควายงามครับ
ก็ เลี้ยงมาแต่พอแต่แม่ครับผมแต่ว่าควายงามก็เลยมาพัฒนาเลี้ยงแบบ ตะกี้บ่ได้มันต้องพัฒนาครับซุมื้อนี้ พอจากได้ง่ายเราก็ต้องพัฒนาเราก็มีต้นทุนหลายนะครับผม เราก็ต้องพัฒนาเอา
ครับผม ลักษณะของควายงามนี่เป็นแนวไหนนะครับพี่
อัตลักษณ์บ่ครับผม
มันเป็นจังไหนคือได้เอาสายพันธุ์ทาง ด้านมาเลี้ยง โอ้ใหญ่ดีครับพี่
สายเลือดตัวนี้เป็นจะมาจากไอ้เพชรอุดรนะครับผมแต่ว่า ของพอนี่กุยเฮานี่นะครับผมที่เป็นได้มากแต่บักเฮาก็เลยเอามาทับเบิ่ง
โอ้
ลองพัฒนาเบิ่งนะครับ
ครับงามแฮงครับนะคู่กันนะมาแตาไสครับนะเห็นอยู่ในของ
ครับผมคือต้นเอกอะเป็นควายลูกคอกคือกันครับแต่ว่าแม่เพิ่นจะออกติดไอ้มูหลาจักหน่อยนะครับผม
อืม เห็นไหมครับพี่น้องเกือบ
โครงสร้างเพิ่นจะใหญ่ตัวนั้น
ติดมูดานิดนึงครับ อ๋อพอที่ออกมาให้เบิ่งกันนะครับ
ครับผม
โอ้ยงามแฮงครับพี่น้อง เลี้ยงครับบรรยากาศเลี้ยงอยู่ป่าอยู่ดงครับ ว่ามันได้อากาศ กินยาครับ แซ่บ อู้ สูงได้มาไหนครับนี่พี่
ประมาณ104ครับผม
จักปีแล้วครับอายุนี่
104 28 เดือนครับผม
28 เดือน
สูงครับ
2 ปีกว่าครับ อาหารเสริมนี่มี จังไหนครับมีหัวอาหารคือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่เนี่ยหรือจังไหน
สำหรับอาหารเนาะครับกับปลูกหญ้าแปลงหญ้าประมาณไร่กว่า2 ไร่นะครับตรงโน้นครับ
โอ้นะครับด้านข้างเพิ่น
แล้วก็ กิน เฟื่องกินหยังครับเลี้ยงบ้านๆเท่านี้แหละครับผม
ครับ เกษตรกรผู้ใดสนใจก็ เพิ่นเบิ่งได้นะครับเด้อเพื่อเพิ่น พัฒนาเพื่อจะได้สายพันธุ์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นที่บ่ ท่านได้แบ่งมันบ่ครับพี่หรือสิเอาไว้ต่อยอด
กะ คิดอยู่ <laughs> แต่ว่าครับเรื่องว่าท่านแมนหมดเวลานะครับ
โอ้ครับนี่เนาะ
อีกจักหน่อยก่อนนะครับ
ทรงคือครับ ตั้งชื่อเพิ่นว่าจังไหนก็ครับเนี่ย
ตัวนี้บอกครับผมไอ้เจ้าสมบัติครับผม
เจ้าสมบัติ
ครับผมสมบัติ
อยู่ไสนะ
ดีครับผมควายตัวนี้เลี้ยงง่ายครับ
แนะนำพี่น้องนะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งสถานที่ที่เลี้ยงอยู่
บ่ครับผมพิกัดเนาะครับเนาะ
พิกัด
อยู่หนองแพ้วครับผมแต่ว่าก็มาทั้งโซนผู้มาจอกทั้งหน้าเฮานี่แหละนะครับเพิ่นหูกันเบิดครับผมเขามาเลย
เลี้ยงอยู่นะครับ
สอบถามเลย
ติดต่อทางใดทั้งช่องทางไหนนะครับ เบอร์โทร บอกพี่น้องเลย
096ครับผม
ครับ096
314
314
9639ครับผม
9639 <coughs> ครับผมติดต่อเพิ่นได้นะครับเด้อกับหมอรถนะครับ
ครับ
ที่รถทาง หนองผักแพรวทางอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับพี่เนาะ
เรื่องไหมครับตำบลลาดควาย
ตำบลลาดควาย
หมู่3
หมู่3ครับบ้านหนองผักแพรวครับ
เอาครับเบิ่งครับเบิ่งอีกครับตัวหนึงครับผม
เพิ่นสิพามาเบิ่งควายงามเพิ่นอีกตัวหนึงครับพี่น้อง โอ้ย โอกาสดีครับ หยุดสงกรานต์ ได้ข่าวว่าเพิ่นมีควายงามก็ได้ บ่าวอุทิศก็ได้มีโอกาสได้มา เยี่ยมชมนะครับ บ่ไก่บ่ไก่กันครับ อันนี้ซื้อยังก็ครับเนี่ยพี่
ตัวนี้ครับผมเจ้าเพชรครับผม
เจ้าเพชร
จะเป็นกล้วยออกยกๆจักหน่อยนะครับ
โอ้ขนาดอาบน้ำก็สิเงาคักเนาะ
แมนครับผมแข้งขาดีครับ
โอ้ขาใหญ่ครับพี่น้องขาใหญ่เด็บใหญ่ โอ้ขาเพิ่นถือหยังนั่นเลยพี่
ตัวนี้บ่ครับเพิ่นโอ้ยเพิ่นเกิดอุบัติเหตุจักหน่อยเพิ่นของ
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้บ่ครับสูสีกันครับผม139 40นะครับผมตัวนี้จะออกต่ำจักหน่อย
เป็นแม่เดียวกันบ่ครับ
บ่ครับผมคนละแม่ครับผม
คนละแม่ครับพี่น้องโอ้ควายเพิ่นมีแต่ควาย
ตัวนี้เพิ่นอยากติดมูหลาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าพ่อกับพ่อเดียวกันครับผมกับตัวนั้นมีใบพร้อมครับ
ไปเอามาแต่ไสครับหม่องเดียวกันเพื่อนบ่
ควายนะครับเนาะ
ไปขอแบ่งมาแต่คอกเลย
กะควายอยู่กับบ้านนะครับผมแต่ว่าเขาก็ไปขอ ซื้อเพิ่นนะครับ เพราะว่าติดตามเพิ่นมานี่เกือบ6 ปีครับไอ้เจ้าแม่ตัวนี้ครับผม
พ่อเพิ่นหยังก็ครับ
พ่อคือพ่อเดียวกับเพชรอุบลครับผม
เพชรอุบลครับพ่อเพชรอุบลทั้งคู่นะครับ
ทั้งคู่เลยนะครับ
เดี๋ยวก็ฝากติดตามเพิ่นนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อีกทีหนึง
แต่ว่า
ถ้ามีพี่น้องแบ่งปันนี่แบ่งบ่ครับเนี่ย
สองตัวป่ะครับผม
ครับ
ครับผมครับผม
แต่ว่าติดต่อหลังไมค์เนาะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้
ติดต่อหลังไว้ ไอ พี่สาวเพื่อนครับพี่สาวเพื่อนตัวนี้ตอนนี้ความสูงอยู่142นะครับแต่ว่า มีคนมาถามทำราคาแล้วนะครับผม
ครับ
ประมาณ142ลูกสองกำลังจะออกทับไอ้ ทับกล้วยไอ้เพชรอีสานนะครับอยู่บ้านนะครับ
ครับเพชรอีสานครับ สุดยอดครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ
สูงใหญ่ยาวครับผมพี่สาวเพื่อน ตัวนี้
ครับ ติดขนาดพื้นบ้านนะครับติดมูรา
ตัวนี้ทับ ครับผมตอนนี้แม่เพื่อนกำลัง ได้6 เดือนท้องกำลังได้6 เดือน ทับไอ้เจ้าบอลลูนนะครับผมของหัวหน้านิกรครับไอ้อำเภอสว่าง
ครับ
ไปทับน้ำเพลินนะครับผม
โอ้
แม่เจ้าเพชรนะครับ
มีที่มาที่ไปอย่าง ดีครับผม แน่นอนเลย
เครื่องครับผมตัวนี้
เชื่องพร้อมครับพี่น้องเบิ่งดิอู้ หนาใหญ่เขาใหญ่ครับ
หนาไงครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องน่องขาว สูตรตำราควายงามเลย เอาละ ไว้2 ปีนิดๆครับ เอา จังได้กับเกษตรกรท่านใดครับสนใจที่จะมาขอแบ่งปันไปพัฒนาในคอกในฟาร์มก็
ครับผมพัฒนาครับผม
ติดต่อมาได้นะครับเด้อหรือสิผ่านช่อง บ่าวอุทิศคนเลี้ยงควายก็ได้ครับเดี๋ยวสิประสานงานให้หรือตามเบอร์โทร เดี๋ยวจะแจ้งขึ้นให้นะครับเบอร์โทรอย่างอีกครั้งหนึงนะครับผม
เบอร์โทรนะครับนะ096ครับผม
096
ครับ314
314
9639ครับผมครับ
9639ครับติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้ครับผม
พี่รถครับผม บ้าน หนองบักแพ้วอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับผม พิกัดผู้มาจอกนะครับ
พิกัดโอ้เพนเลียงเทิงเขาครับพี่น้องครับที่
<laughs> ต้องเขาครับผม
อยู่ป่าอยู่ดงครับ ใส่แล้วผู้ทั้งเนี่ย อากาศดีเมื่อเช้า อ่ะจังไรก็ฝากติดตามได้เลยครับ
ครับผม
จากติดตามไม่เพิ่นน้ำเนี่ยครับขอบคุณครับพี่รถครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง FC ที่ติดตามครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกฟาร์มหนึ่งใกล้ๆกันครับผมเดี๋ยว ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ